สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป .หก กันต่อนะครับ เรื่องปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า ยี่สิบเก้า นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สี่ โจทย์บอกว่านะครับหน่อยมีภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำนวนห้าใบ แต่ละใบมีขนาดเท่ากัน ภายในภาชนะแต่ละใบกว้าง เจ็ดเซนติเมตร ยาว สิบเซนติเมตร สูง สิบสองเซนติเมตร หน่อยต้องการบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะทั้งห้าใบนี้ โดยให้แต่ละใบมีปริมาตรของสบู่เหลวเป็นเศษสามส่วนสี่ของความจุภาชนะ ถ้าร้านค้าขายสบู่เหลวเป็นถุง ถุงละ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วหน่อยต้องซื้อสบู่เหลวอย่างน้อยที่สุดกี่ถุง จึงจะบรรจุสบู่เหลวลงในภาชนะตามที่ต้องการได้ครบทุกใบ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจจะลองวาดรูปดูนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ ภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ กว้างนะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับเจ็ดเซนติเมตร ยาวสิบเซนติเมตร แล้วก็สูงสิบสองเซนติเมตรนะครับ ทีนี้นะครับขั้นที่หนึ่งนะครับ ปริมาตรของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ สูตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ กว้างคือเจ็ดนะครับ ยาวคือสิบ แล้วก็สูงก็คือสิบสองนะครับ อันนี้ของเต็มที่นะครับ แต่ทีนี้นะครับเขาต้องการจุแค่สามส่วนสี่นะครับปริมาตรของสบู่ที่จะไปจุนะครับ ก็จะเท่ากับสามส่วนสี่นะครับคูณสิบแล้วก็โทษทีคูณเจ็ดก่อนไล่ไปเลยนะครับ คูณเจ็ด คูณสิบแล้วก็คูณด้วยสิบสองนะครับ ก็สี่ตัดกับสิบสองได้สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สาม สิบสองครับ ก็เอาตัวที่เหลือคูณกันนะครับ ได้ หกร้อยสามสิบนะครับ รบสมอันนี้คือต่อใบนะครับ แต่โจทย์ก็ให้มาคือมีทั้งหมดอยู่ห้าใบนะครับ ดังนั้นก็ห้าไปคูณกับหกร้อยสามสิบนะครับ ก็จะได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ รบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ได้ปริมาตรของสบู่ที่ต้องการแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ไปซื้อสบู่นะครับ สบู่ขายเป็นถุงถุงละห้าร้อยนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นจำนวนถุงนะครับ จำนวนถุงนะครับ ที่ต้องการก็เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หารด้วยห้าร้อยนะครับ ถ้าเราลองตั้งหารดูนะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หารด้วยห้าร้อยนะครับ ก็หกนะครับได้ สามพัน ลบกันได้หนึ่งห้าศูนย์นะครับ จากนั้นก็ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์นะครับ ก็จะได้สามนะครับ สาม ห้าเป็นสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยลบกันได้ศูนย์นะครับ ซึ่งจำนวนถุงก็จะได้ หกจุดสาม ถุงนะครับ แต่ว่าเขาไม่แบ่งขายนะครับ ดังนั้นแล้วก็การนำไปใช้ก็ต้องปัดให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดถุงเลยนะครับ คำตอบก็คือข้อที่สองนี้นะครับ เจนว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ